สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ ผ้าไหมงาม ประคำสวย ร่ำรวยปราสาท ผักกาดหวาน ข้าวสารหอม งามพร้อมวัฒนธรรม ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดสุรินทร์นะคะ และวันนี้ก็จะพาไปดูการจัดงานบุฟเฟ่อาหารช้างประจำปี 2565 ไปชมกันเลยค่ะว่ามีความยิ่งใหญ่อลังการและเตรียมความพร้อม ที่ปีนี้เป็นปีที่ดีมากเลยนะคะ มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเข้ามาและมีช้างร่วมในการแสดงช้างเกือบ 300 เชือก ไปชมความยิ่งใหญ่อลังการงานช้างแฟร์ค่ะ และนี่จะเป็นผักและผลไม้ที่มีการจัดตกแต่งตรงพิธีเปิดนะคะ ก็จะมีการแกะสลักด้วยความละเอียดและก็มีความสวยงามมากเลยนะคะ อาหารช้างประจำปี 2565 ค่ะ และก็มีนักท่องเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ มาตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ที่อยากจะมาร่วมงานให้อาหารช้าง โบก็ได้แจ้งเข้าไปว่าในพิธีตรงนี้ส่วนของพระยาอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดี จะมีประมาณตอน 2 โมงเช้านะคะ เพราะว่าจะมีการเดินขบวนพาเหรดช้าง เริ่มต้นจากสถานีรถไฟสุรินทร์ บรรยากาศช่วงเช้า พระก็เดินบิณฑบาตและนี่เป็นขบวนที่เดินเข้ามาแล้วนะคะ จะเป็นเพียงแค่บางส่วนที่ได้ทำการบันทึกวิดีโอได้ค่ะก็จะเป็นขบวนคุณพ่อคุณแม่นะคะที่แต่งชุดเป็นชาวกุยนะคะ และก็มีช้างเดินหลายเชือกทีเดียว และก็มีนักท่องเที่ยวสามารถที่จะขึ้นหลังช้างได้นะคะ และช้างก็แวะกินน้ำตามทาง ซึ่งมีหน่วยงานหรือร้านค้าเอกชนได้ตั้งไว้เพื่อให้บริการน้องช้างค่ะและน้องช้างก็แวะทักทายนักท่องเที่ยวที่มาต้อนรับข้างทางกันอย่างสนิทสนมนะคะ โดยการดูแลอย่างใกล้ชิดของควานช้างค่ะ ขบวนยาวมากนะคะ อย่างที่บอกว่าปีนี้ได้รับความสนใจ จากนักท่องเที่ยวมากค่ะ และก็มีดาราช่องเจ็ดสีมาด้วยนะคะ ก็อยากจะประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องชาวยูทูบเบอร์หรือนักท่องเที่ยวหรือคนพื้นที่ในจังหวัดสุรินทร์นะคะ ท่านจะเป็นส่วนหนึ่งในกระบอกเสียงทำให้นักท่องเที่ยวสามารถรู้จักจังหวัดของท่านได้นะคะ โบก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในการนำเสนอการท่องเที่ยวของจังหวัดสุรินทร์ และนี่จะเป็น โบเรียกว่าหมอช้างนะคะElephant Doctor นะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็น ส่วนของช้างก็เริ่มกิน และที่ ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ ปีนี้ก็คือหนุ่มสุรินทร์คนจริงบัวขาว นักมวยระดับโลกเลยนะคะ เป็นที่รักของคนทั้งประเทศไทยได้มาทำการ รำเปิดพิธีบวงสรวงต่อหน้าพระยา อนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีค่ะ และอาหารที่เขาจัดนะคะ ก็จะวางตั้งแต่ อนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดี และก็ทอดยาวไป ตลอดแนวของสวนสาธารณะหรือสวนรักนะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจมาบันทึกวิดีโอเยอะมาก และช้างเชือกนี้นะคะ มีความฉลาดอยากกินสับปะรดที่มันสุกนะคะ เพราะว่าสับปะรดที่มันสุกเนี่ยจะมีความหวานควานช้างก็ช่วยเอาถุงพลาสติกออก กินเลยค่ะ ยำ โอ้โห มันหวานจังเลยนะคะ ดูน้ำสับปะรดสิคะไหลออกมาเลย น้องชอบมากเลยนะคะเนี่ย อันนี้โบถ่ายแค่ตอนที่ช้างได้ทานอาหารเกือบหมดแล้วนะคะ ก็จะเหลือเพียงแค่อ้อยกับสับปะรดเท่านั้นนะคะ เพราะว่าช้างถ้ามีอาหารที่เยอะนะคะ เขาจะเลือกทาน ประเภทที่หวานก่อน อย่างเช่นแตงโม แครอท แตงกวา อันนี้จะเป็นร้านเฉาก๊วย ก็ได้ทำการขายเป็นเฉาก๊วยโบราณอร่อยมากเลยนะคะ ก็วันนี้ถ้าใครชอบวิดีโอ การนำเสนอการให้อาหารช้างบุฟเฟ่ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจกัน และอย่าลืมช่วยกดติดตามด้วยนะคะ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ